สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นตัวท็อปสุดของอัลติสนะคะ คุณลูกค้าคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหาตัวท็อปอยู่นะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Altis นะคะ 1.8V นะคะ ปี 2018 นะคะ ได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 569,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากออกรถฟรีดาวน์นะคะ อยากออกรถ0 บาทจัดยอดได้เต็มนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าโลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 6209 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะก็ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉมไม่ได้ change มาให้แล้ว นะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2020 นะคะ แม็กขอบ 16 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี 2020 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถคาดด้วยโครเมียมนะคะ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ มาดูรอบๆคันกันเลยค่ะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าเป็นเครื่อง 1.8V นะคะสำหรับคันนี้นะ สีขาวสวยๆเลยนะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาตัวท็อปสุดอยู่ของ Toyota Altis นะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันกันเลยทีเดียวนะคะ มีการปรับสภาพหมดแล้วนะคะ ขอบของเขาจะได้เป็นขอบโครเมียมนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานด้วย นะคะสำหรับคันนี้นะบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหาตัวท็อปสุดอยู่ของ Toyota Altis อยู่แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Altis นะคะ 1.8V นะคะ ปี 2018 สีขาวสวยๆเลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 569,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ใช้ดอกเบี้ยถูกๆกันไปเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 นะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ ติดกันสาดมาพร้อมเลยนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ภายในของเขาก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ได้เป็นปุ่ม push start มาให้นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ 120,000 กิโลนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD จอ touch screen นะคะแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้7 speed นะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าในส่วนของคนขับมาให้นะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยขอบสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าตรงพวงมาลัยนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ สำหรับคันนี้นะคะมีแอร์แบ็กให้ถึง 7 ใบกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันเลยนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวาง นะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะคะ ที่ชาร์จแบตเตอรี่สำรองนะคะสำหรับคันนี้ออปชั่นนะคะ ฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะลูกค้ามีการปรับสภาพในส่วนของภายในเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าบอดี้เดิมๆเลยนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆมือจับแบบโครเมียมนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมด้วยนะคะ ตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆเลยนะคะยางเดิมนะคะ ไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพนะคะ ตัวล็อกเด็กตัวน็อตนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ เดิมๆกันเลยนะคะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับถาดรองสินค้านะคะ มีพื้นที่กว้างขวาง นะคะริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังไม่มีนะคะยางเดิมไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพนะคะ ตัวน็อตนะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยรอยเม็ดอาร์ตต่างๆซีลต่างๆนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้าสังเกตเลยรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ซีลต่างๆเดิมๆเลยชุดไฟท้ายของแท้ของเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าด้วย แล้วก็ไฟสองป้ายได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 6209 นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหา Toyota Altis ตัวท็อปสุดของ Altis อยู่สีขาวมุกนะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จัดยอดได้เต็มนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ แล้วก็ลูกค้าได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ อยู่ที่ 2.59 นะคะ คุณลูกค้าบอดี้เดิมๆทั้งคันได้เลยนะคะ เช็คจากศูนย์โตโยต้าได้นะคะ จัดยอดได้เต็มจัดยอดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไปได้ทุกแบงค์ทุกธนาคารนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ
มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ
สังเกตได้จากตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ จุดแต้มสีจากตัวน็อตนะคะ แบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุดยางตัวน็อตต่างๆ รอยเม็ดอาร์ตจุดแต้มสีนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo VVTi นะคะ ขนาดอยู่ที่ 1,800 นะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ รถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก 30 วันด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Toyota Altis นะคะ 1.8V นะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาให้แล้วนะคะโฉมปี 2018 นะคะ ตัวท็อปสุดนะคะ สีขาวมุกนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 120,000 กิโลนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 569,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ จัดยอดได้เต็มนะคะ ได้ดอกเบี้ยถูกๆกันไปเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 นะคะ ตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้โทรศัพท์ถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วย กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ